สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต 6610501122ผมจะมาอธิบายในส่วนของโปรเจกต์กลุ่มนะครับ ที่สร้างในหัวข้อที่สร้างก็คือทำการสร้างตัวของ Memory Mode เกม Arduino นะครับ ก็คือทำการ test เป็นเกม test ความทรงจำรูปแบบหนึ่งครับ ในเกมสมัยเด็ก ก็เป็นการ test การไฟกระพริบ โดยที่ไล่กดปุ่มทีละปุ่ม ให้ไฟติดให้ถูกต้องครับ ถ้าเกิดกดผิดก็ถือว่าเป็นการ reset ครับ โดยที่ไฟทุกอย่างนะครับจะเริ่มต้นด้วยสถานะโดยการ random นะครับ ก็คือไม่มีการเซตค่ามาตั้งแต่แรก ก็โดยที่หลักการของเรานะครับ ก็จะทำการเซตตัวของ LED Red LED LED ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ โดยที่ต่อเข้ากับพอร์ต A 0 ถึง A3 ครับ แล้วก็ทำการ define ตัวของ button switch นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 4 ปุ่มครับ โดยที่ define ตั้งแต่โดยที่อยู่ที่พอร์ต A4 ถึง A7 ครับ แล้วก็ทำการ define set เป็น choice off เป็น 0 ครับ ในกรณีที่ว่าไม่ได้กดปุ่ม เอ้ย choice off ในกรณีที่ว่ากดผิด แล้วก็ choice none ในกรณีที่ไม่กดปุ่มครับ เซตเป็น 0 แล้วทำการ define ค่า choice แต่ละปุ่มนะครับ ก็ทำการเซต0เข้าเลื่อนบิตของบิต1ครับ ก็แล้วต่อไปก็ define round to win ก็ถ้าเกิดเราเล่นครบทั้งหมด 8 แล้วถือว่า win ครับ แล้วก็ define entry time limit ก็ใช้เวลาในการเล่นเซตเป็น 3,000 ก็คือมีเวลาในการเล่นทั้งหมด 3 วินาทีเองครับ โดยที่ตัวเกมนะครับก็จะมีทั้งหมด 32 array นะครับ แล้วก็เกมราวเริ่มแต่ราวที่0ครับ ในเรื่องของการ setup นะครับ ก็จะ setup LED red เป็น output LED green ก็คือเซตทุกตัวเป็น output นะครับ แล้วก็เซตปุ่ม button switch เป็น pull up ครับ แล้วก็ attach mode แล้วก็ void ตัวของ loop ครับ void loop คือการกระบวนการทดสอบซ้ำๆครับ ก็ทำการ set LED ครับ เช็คการกดปุ่มของ LED red LED green LED blue LED yellow ครับ โดยที่เวลาในการกดปุ่มคือ 1 วินาทีครับ แล้วก็เวลาในการกับพริบของแต่ละปุ่มที่ 0.3 วินาทีครับ แล้วถ้าเกิดว่ากดเล่น Memory Mode แล้วเนี่ย LED ทุกตัวก็จะกระพริบนะครับ ในกรณีที่ว่าเราชนะ แล้วก็ LED ก็ทุกตัวก็จะพริบหมดในกรณีที่เราแพ้เหมือนกัน โดยที่ฟังก์ชันการกระพริบนะครับ ผม setting ไว้ที่ 6 ครั้งนะมันอยู่ตัวของ นี่ครับ void by all LED void โดยที่สร้าง int เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 6 แล้วก็ i บวกบวกครับ โดยที่เซตว่าจะให้ไฟกระพริบทั้งหมด 6 ครั้ง โดยที่แบ่งแยกออกเว้นออกไปในแต่ละรอบจะเว้นอยู่ที่ 0.2 วินาที ก็ขออธิบายต่อแล้วกันครับ ในเรื่องของ Boolean Play Memory นะครับ Memory Game เป็นการตรวจสอบว่าเรากดถูกปุ่มไหม ถูกต้องกับตำแหน่งเดียวกันไหม เราต้องใช้ Boolean ในการเช็ค true false นะครับ ถ้ากดถูกก็ถือว่า true ไปต่อ ถ้าเกิดว่ากดผิดก็เป็น false ก็จบเกมนะครับ แล้วไปฟังก์ชันแพ้เลย ในรูปของ play mode นะครับ ก็นั่นแหละครับ เกมราวเริ่มแต่ราวที่0จนถึงราวที่ 8 ถ้าเกิดครบ8ราวก็ไฟก็จะพริบทุกดวงก็ถือว่าชนะ ถ้าพริบทั้งหมด 6 ครั้ง แล้วก็ตัว void add to move นะครับ ก็ทำการสุ่มตัวเลขไปเรื่อยๆ สุ่มไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็คการกดปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการ wait for button ครับ ก็รอการกดปุ่มเหมือนกัน นี่เป็นการ set LED ครับ แล้วอย่างนี้พูดไปแล้วครับ ก็คือตอนจบก็ไฟกระพริบทุกดวงนะครับ แล้วส่วนใน void add task mode ก็คือเป็นการเช็คการกดปุ่มอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ว่ากดปุ่มแล้วก็จะรับค่าไป กดปุ่มไหนรับค่านั้น แล้วก็ไปรันต่อ ก็คือเรากดสีแดงไป สีแดงก็จะไปรันต่อกับแดงแล้วก็เขียว กดแดงเขียวก็เป็นแดงเขียวเหลืองอะไรแบบนั้นเอง ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นตัวโปรเจกต์เดี่ยวโปรเจกต์กลุ่มนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการสร้างตัวของ Memory Game นะครับ คือเกมทดสอบความทรงจำนะครับ ก็จะมีการสร้างทั้งหมด 4 ปุ่มครับ โดยที่สถานเริ่มต้นก็คือการไล่ไฟจากซ้ายไปขวาครับ ให้ไฟไล่ติดทีละดวงทั้งหมด 4 ดวงนะครับ ก็มาลองดูกันเลยนะว่ามันทำได้ยังไงว่ามันสามารถทำได้จริงไหม อย่างแรกผมสามารถกดปุ่มอะไรก็ได้สักปุ่มหนึ่งนะครับ ก็เป็นการ test ระบบเพื่อให้เริ่มเกมนะ อย่างเช่นผมกดปุ่มนี้ในต้น ไฟทั้งหมดก็ติดพร้อมกันนะ แล้วก็ไล่กดให้ทันภายใน 2 วินะ ถ้าเกิดกดช้ากว่า 2 วิไฟมันก็ถือว่า reset นะ แต่เมื่อกี้ผมกดช้าไป มันเลยถือว่าไม่ทันแล้ว เราถือว่าจบเกม ถือว่าผมแพ้เมื่อกี้ครับ ก็แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะให้ลองแบบดูแบบชัดๆเลยว่าถ้ากดไม่ทันมันจะเป็นไงเห็นไหมครับ ไฟมันจะยกเลิกเกมเอง ถ้าเกิดว่าคุณกดไม่ทันภายใน 2 วินาที แล้วก็จะจบการทำงาน แล้วก็เริ่ม state ใหม่นะครับ แล้วตัวนี้เป็นส่วนของ coding นะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย coding แยกอีกทีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ